สวัสดีค่ะมด Cinnamongal ค่ะ ก็วันนี้นะคะที่เคยสัญญาไว้ว่าจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ การลดความอ้วนของมดนะคะ ก็ อย่าเพิ่งแปลกใจว่าทำไมใส่หมวก เนื่องจากไม่ได้สระผม แล้ว ผมตรงกลางมันมันดูแบบเสียสภาพมากเลยค่ะ ก็เลยใส่หมวกไว้นะ ก็คือ เอ่อตอนนี้นะคะมด เข้าโปรแกรมตั้งใจที่จะลดความอ้วนแบบจริงจังนะคะ แต่ว่าเป็นการลดความอ้วนแบบใช้โภชนาการค่ะ ใช้โภชนาการคืออะไร ก็คือการที่เราจะไม่หักโหมโดยการที่ไม่กินอะไรเลย หรือใช้ยาลดความอ้วน หรือ อ ที่ตอนนี้เขา ทำกันที่มันมีผลเสียต่อร่างกายค่ะ ที่กินยากดประสาทหรือใดๆทั้งสิ้นที่ทำให้ไม่หิวหรือใดๆนั้นมดจะไม่ใช้วิธีนั้น แต่ว่าจะเป็นการที่เรา กินแบบ low carbohydrate อะค่ะ ก็คือเหมือน low carb นั่นเอง ก็คือเราจะ งดแป้ง งดน้ำตาล งด อะไรทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรต เพื่อว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมทำไมถึงถึงทำแบบนั้นนะนะ เนื่องจากว่ามดก็ไปตรวจเลือดมาค่ะ น่าจะเห็นกันแล้วอยู่ที่ใน Facebook ที่มดไปบอกว่าไปตรวจเลือดเพื่อลดน้ำหนักนะ ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมต้องตรวจเลือดด้วยลดน้ำหนัก ก็คือว่าตรวจเพื่อเพื่อให้ทราบว่าจริงๆแล้วมดอ้วนจากอะไร ที่มดอ้วนเนี่ยก็คือ จากน่าจะจากหลังจากที่เลือดออกผลเลือดออกมาแล้วนะคะ ผลเนี่ยก็ เอาเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า อันนี้เนี่ยมดทำกับ immagini กับ daisy diva Clinic นะคะ จริงๆที่นี่เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเสริมเสริมความงาม เกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณนะ แต่ว่าพอดีว่า มดได้คุยกับ พี่ที่เป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็คุณหมอคือว่าเขาเขามีโปรแกรมเกี่ยวกับการลดน้ำหนักด้วยมดก็เลยเออสนใจเหมือนกันก็เลยว่าตกตกลงว่าลองดู ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่ามีการลดน้ำหนักเฉพาะบุคคลค่ะ ที่ตรวจเลือดออกมาเนี่ยผลปรากฏว่ามดเนี่ยโลหิตจาง แล้วก็ คอเลสเตอรอลสูงด้วย คอเลสเตอรอลมดเนี่ยสองร้อยสิบ สองร้อยสิบ ห้า ซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะเกินสองร้อยนะคะ แล้วก็ผลตับก็สูงก็แสดงว่ามีไขมันเนี่ยเกาะตับ ก็คือคนที่มีไขมันเกาะตับก็คือสังเกตได้จากว่าเอวที่ใหญ่มาก ก็มดก็เป็นคนที่เอวใหญ่มาก ขาเล็กแขนเล็กแต่ว่าเอวใหญ่มาก คือเวลาอ้วนแล้วมันไปลงอยู่ที่เอวเนี่ยก็แสดงว่าอาจจะมีการไขมันเกาะตับมากนะคะ ก็ตรงนั้นด้วย แล้วก็ขาดแร่ธาตุบางอย่างพวก เอ่อ <coughs> โซเดียม แล้วก็โพแทสเซียมนะคะ ก็คือต่ำกว่าโพแทสเซียมเนี่ยมันต่ำกว่าเกณฑ์นิดนึง แล้วก็ โซเดียมด้วย ซึ่ง พวกนี้มันจะมีการวิตามินพวกนี้หรือแร่ธาตุพวกนี้มันจะไปช่วยการเผาผลาญเราได้ด้วยนะคะ คือเราตรวจเลือดก็เพื่อต้องการวิเคราะห์ตรงนี้แหละว่ามดเป็นไทรอยด์หรือเปล่า ทำให้มดดูตัวอ้วนผิดปกติ หรือมดเป็นโรคใดๆหรือเปล่า ปรากฏว่าคือไม่เป็นโรคอะไรเลย นอกจากว่าโลหิตจางนิดหน่อย แล้วก็คอเลสเตอรอลสูง ซึ่งก็นั่นก็แย่แล้ว นะ จริงๆ คอเลสเตอรอลสูงมาก แล้วก็ไขมันเลวเยอะ เยอะกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดด้วย <sighs> ก็โอเค เราก็เลยมาเริ่มกัน โดยที่คุณหมอเนี่ยนะคะ เขาก็จัดมาเลย เป็นกล่องเฉพาะบุคคล นี่เลย เป็น customize นะคะ เป็น เป็นวิตามินต่างๆ ที่ ที่มดขาด เขาก็จะเขียนไว้ข้างๆกล่องเลยว่าเอ่ออันนี้มีอะไรบ้างที่ที่ใส่ทำมาเสริมให้มดทานนะคะ ซึ่งเป็นวิตามินล้วนๆ ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวกับ ยากดประสาทหรือลดน้ำหนักเลย เขาก็จะทำออกมาเนี่ยค่ะ แบ่งเป็น morning กับ evening นะคะ ก็คือเป็น ทานตอนเช้ากับทานตอนเย็นหลังอาหาร ก็คือเพื่อให้มดเนี่ยไม่รู้สึกโทรมมาก เพราะว่าเรา low carbohydrate มันก็อาจจะ รู้สึกอะไรได้ช่วงแรกคือเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเอ่อเราปรับได้แล้วก็ดูสดชื่น ผิวพรรณก็ ไม่เสียไปนะคะ เดี๋ยวมดมาเล่านิดนึงว่า low carbohydrate เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง มันมีประโยชน์ตรงที่ว่า ปกติร่างกายเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีน เวลาเราทานอะไรเข้าไปเนี่ย สิ่งที่จะเผาผลาญอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือคาร์โบไฮเดรต แล้วก็จะไปเผาผลาญไขมันต่อ แล้วก็จะไปเผาผลาญโปรตีน เขาถึงบอกไงว่าว่าโปรตีนเนี่ยจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะว่ามันไปเผาผลาญ หลังสุดใช่ไหมคะ เรา low carbohydrate ปุ๊บ low carb ปุ๊บ คราวนี้พอทานอะไรเข้าไปเนี่ย เราทานโปรตีน เน้นโปรตีนเป็นหลักเนี่ย ไขมันน้อย แล้วก็ low carbohydrate ด้วย มันก็จะไปเผาผลาญไขมัน นั่นแหละค่ะ ที่ทำไมเราจะน้ำหนักค่อยๆลดลง โดยที่ เขาถึงเรียกว่าเน้นโภชนาการ พอไปเผาผลาญไขมันไปแล้ว มันก็ทำให้โปรตีนก็ยังอยู่ ก็ ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถมีชีวิตในแต่ละวันได้ โดยที่ไม่ไม่เหนื่อยไม่โทรมไม่โหยไม่วีดวีนแตกนะคะ <coughs> แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นถุงยังชีพหมอเรียกถุงยังชีพเพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดหิวระหว่างวันขึ้นมา ก็หยิบมันออกมา มันคือเวย์โปรตีนค่ะ เวย์โปรตีนที่ เอ่อให้ผสมน้ำสองร้อยซีซีนะคะดื่มระหว่างวัน ก็คือจริงๆก็เหมือนมดทานเช้าเสร็จ แล้วถ้าเกิดอยู่ดีหิวก็ทานเวย์โปรตีนอันนี้ได้หรือถ้าไม่หิวก็เป็นเที่ยงแล้วก็เวย์โปรตีนแล้วก็เป็นเย็นไปนะ ก็ ก็อร่อยดีค่ะเป็นรสช็อกโกแลตจริงๆมด อยากได้สตรอเบอรี่กับวานิลานะเดี๋ยวคราวหน้าคงจะขอเป็นสตรอเบอรี่กับวานิลาเพราะว่ารู้สึกกินช็อกโกแลตแล้วยิ่งอยากอยากกินช็อกโกแลตเป็นก้อนๆอ่ะ อันนั้นจะทำให้มันไม่ประสบความสำเร็จนะก็ เนี่ยค่ะคุณหมอเขาก็ให้ คัมภีร์ มดมาว่า จริงๆสูตรเนี้ยคล้ายๆสูตรของพระเทพหรือเปล่าเนาะ ตอนนั้นนะคะที่ที่ท่านลดแล้วมดก็เคยใช้ไปทีหนึ่งแล้วเหมือนกันแต่ว่าคราวนี้เราตั้งใจจริงจังก็คือสิ่งที่งดเลยคือ แป้งน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรน้ำหวานน้ำตาลเชิงเดี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกผลไม้ที่มีรสหวานนมโยเกิร์ตไอศครีมด้วยเพราะว่าสังเกตเพื่อนๆสังเกตไหมมดมีสิวตรงคางทุกครั้งก่อนมีประจำเดือนนั่นคือฮอร์โมนแต่บางทีมดอาจจะแพ้นมมดอาจจะแพ้ยีสต์มดอาจจะแพ้โยเกิร์ตคือมดอาจจะแพ้อะไรที่มันเป็นเกิดจากนมก็ได้คุณหมอเลยบอกว่าคนที่แพ้พวกนี้เยอะบางทีแพ้แล้วแสดงออกโดยการเป็นสิวตรงนี้ด้วยก็ให้มดลองงดดูถ้าสิวหายก็แสดงว่า ตัวนั้นน่ะมดอาจจะแพ้ได้มดก็เลยต้องงดสตาร์บัค ไปโดยปริยายนะคะก็สิ่งที่ทานได้คือ อะไรที่เป็นโปรตีนก็คือแฮมหมูไก่นะแล้วก็ผักสลัดก็ทานได้เลยแล้วก็ไข่ นะคะปลา แล้วก็เวย์โปรตีนเหล่านั้นนะก็เดี๋ยวยังไง มาลองดูไปกับมดมดก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่า เราจะผอมไหมเพราะตอนนี้ก็คือมดหนักห้าสิบแปดกิโลค่ะ ก็นะยังไงมดจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะก็หวังว่าถ้าใครที่อยากลดน้ำหนักเหมือนกันเพื่อว่าเราจะได้เป็น คนที่อายุสามสิบกว่าแต่ยังดูดีอยู่ก็มาลดพร้อมๆกันนะคะวันนี้มดไปก่อนมาเล่าให้ฟังแล้วคราวหน้าจะมาเล่าอัปเดตให้ฟังค่ะว่าผลที่ได้เป็นยังไงบ้าง บ๊ายบายค่ะ